นี่ผมไม่มีกวางจริงนะเนี่ยผมซื้อให้เลย เดินมาแบบดื้อๆมีคนแปะติ๊กเกอร์ด้วยว่ะ แปะติ๊กเกอร์เรียกเหรอ ดื่มเหล้าไปก่อนนะดื่มน้ำเย็นๆก่อนได้นะ ดื่มน้ำเย็นๆก่อนได้เลย ดื่มให้ชุ่มปอดนะ อืม ถ้าเอ๋ตัวเอง แล้วแก ก็จะกระโดด วิ่งเข้าโดมอีกรอบไหมไม่ แถวนี้อากาศร้อนนะดื่มน้ำเย็นๆก่อนมะ ไปไหนเจ๊ะ เฮ้ยตายยากเหรอ รอได้เก้าวิอะ รออะ ยืนอะยืนมองอะแบบโดดอะโดดให้ทันนะ แค่นั้นแหละ เจ้ากวาง กับห้องวี เจ้ากวาง กับห้องวี เอ๊ะ กดโพไซดอนวอชเลยเหรอ แล้วมาลุมฮิวอะไรกันนะ ชิตมันแทงให้เพื่อน มันแทงให้เพื่อนของมัน แต่ก็เปล่าประโยชน์ มันก็ตายอยู่ดี ส่วนเอดาก็ติดเทปอยู่ตรงนั้น แต่ไม่เป็นไร ได้ต้นเรือ จะไปไหนเจ้าเอเดอร์ ตรงนี้โดดไม่ได้นะ วางกับดักให้รู้เลยว่าวางไว้ โรงพยาบาลไม่ต้องเล่นนะเจ้า โรงพยาบาลไม่ใช่ที่สนุกนะเจ้า แล้วเรา ก็เอาต้นเรือลงห้องวีอีกคนนึง IdentityV จะปั่นขายกดหูก็ตามสบวย ปักปิเปอร์แบบโคตรทั่วถึง อืม จะทำอะไรเหรอดูเกอร์
สวัสดี
สวัสดี โอ้ โอเค I will end this match in like three minutes.
โอเคโอเค
เจ้านี่ อืมฮึอืม อย่าเพิ่งกดยอมแพ้นะเซอร์ อย่า เอ quest ผ่าน โฮโฮโฮ Merry Christmas วี ไอ พี โอเค finish.
โอเค Coming online.
Yeah yeah น้องที่ขอกวางไปไหนแล้ว